อ๋อเนี่ยมาเลยเนี่ยพวกนี้มาเลยประมาณที่คนเลย ครับครับครับ ไม่ไม่ไม่พื้นก็มั่วมั่วเอาอยู่ เนี่ยตัวตัวว่าปวดร้อน ได้มันไหม จำตัวคน ทุกคนใจนี่จำเลยสองคนทุกคนเหลือนั่นเนี่ยคนที่พวกปิดเข้มเข้มเข้ม ต้องพี่กับมาอ๋อ
ครับผม ครับ เนี่ยครับ อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ความเห็นใจ ว่าเป็นข้อกำหนด แต่ผู้นี้ก็เคยว่าทำไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ เป็นความเห็นใจกัน ไม่
เดี๋ยวได้ให้ไปจะอู้ต่อ
เป็นคนเล่นดนตรี
ขึ้นขึ้น นี่ใกล้ตื้อตื้อไป อ่า
จะได้
มาไปตื้อตื้อปฏิ
อ๋อก็ใส่ตู้
อ่าช่วยอะไร
อ๋อก็ตู้ได้
ครับ ซื้ออ่าเพื่อ สอบถามต่างจังหวัดซึ่งมาตรการอ่าการควบคุมโรคระบาดโควิดตรงนี้ มันได้รับความเดือดร้อนพวกเราไม่มีงานทำกันมาเป็นเดือนว่าแล้วครับซึ่งตรงนี้อ่าก็มา อ่าสอบถามว่าต่างจังหวัดมีมาตรการ ปั่นปื้อแต่ว่าพอมีช่องทางให้พวกผมได้อ่า อ่าไปขออนุญาตใจเที่ยงที่อำเภอก็ถูกปฏิเสธไม่ให้มีการอ่าแสดงสดดนตรีตรงนี้ อ่าก็ มันเจ้าภาพก็ไม่กล้าจัดแล้วก็โดยจิตสามัญสำนึกถ้าบอกว่าเออมีมาตรการว่า อ่าไม่สามารถจัดได้เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะที่เสี่ยง ก็ผมก็น้อมรับอ่ารับฟัง ยินดีปฏิบัติคือตรงนั้นครับ ให้จัดเจนพวกผมเจ้าภาพก็ได้อ่าจากงานวันเดิมอะไรกับนี้ตามตามกฎกรอบระเบียบตรงนั้นให้ให้จัดเจนนะครับผมครับขอบคุณมากครับ
เอ่อ ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้ว่านะครับ ก็ด้วยความเห็นใจพวกเราทุกคน สถานการณ์ตีทางราชการก็อยากให้พี่น้องประชาชนมีความสุข แต่ก็จะต้องตามสมดุลเมื่อที่ ผู้ยื่นหนังสือได้บอกกล่าว และก็พยายามดูแลที่
ว่าเพื่อว่ามีสองทางแต่ว่าพอได้ผมมันมันไล่ไล่ชีวิตครับตรงนี้ก็เป็นเป็นตัวแทนได้จะได้ไปก็ตรงนั้นแต่อันนี้มันเรียบไปแล้วว่าไปก็ระยะเตรียมเพื่ออ่าทุกปฏิเสธอ่าเสร็จเลยว่าไอ้ได้แบบนี้ไม่สามารถได้พวกผมก็น้อมรับอ่าตรงนั้นในมาตรการ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะคุยกับทางอำเภอด้วยเดี๋ยววันวันนัดนี้ก็ประชุมกับทางอำเภอ
ครับ ครับก็ ก็คือมันก็มันมีไล่คำถามที่มันลึกกว่านั้นก็
เช่นเช่น
ว่าอยากอยากให้เหมือนกันหมดครับ
ครับผมครับ
ครับว่าเออ
ต้องเป็นประธานเดียวกันทั้งหมดจังหวัดได้ได้
กับผมครับ เออตรงนั้น
ซึ่งขณะนี้มันเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องเป็นปัญหาแค่
คือ อ่าไม่ใช่เป็นการร้องเรียนหรือการประท้วงอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่าเป็น เป็นการยื่นหนังสือที่อ่าสอบถามแนวทางอ่าซึ่งมาตรการอ่าป้องกัน อ่าควบคุมการระบาดโรคโควิดนะครับอ่าถึงตอนนี้มันก็ระบาดกันดีน่ากลัวแต่ว่าอ่าพวกผมในนามอ่ากลุ่ม นักดนตรีอิสระ และก็ผู้ประกอบการบันเทิงอิสระจังหวัดพัทลุง ก็ มาอยากรู้แนวทางแต่ว่า พอจะมีช่องทางไหนมั่งแต่ว่าให้พวกผมได้ประกอบอาชีพได้เหมือนเดิม หรือว่ามีมาตรการว่าได้ไม่ได้อย่างไรก็อยากให้ต่างจังหวัดแต่แรงการออกมาชัดเจน ในมาตรการป้องกันควบคุม แรงแต่ว่าเสี่ยงต่อการระบาด ถ้าควบคุมก็คือต้องใช้มาตรการ มาตรการแต่ว่า ยังไม่ชัดเจนนะครับครับไม่มีผมยังไม่เคยเห็นมาตรการชัดเจนว่าเออมัน ตั้งแต่ปีใหม่มาก็มันมีการแถลงการว่าห้ามจัดอ่านปีใหม่เรื่องบันเทิงแบบนี้ก้าวใจพวกผมก็ยอมรับในตรงนั้นว่ามันเป็นสภาวะที่เสี่ยงก็ ก็ยอมรับมาโดยดีแต่พอถึงถ้าว่าพวกผม ยอมรับอยู่ว่าเดียวแต่ยังมีอีกกลุ่มปันนูปันนี้มันก็ไม่ครอบคลุมมันไม่ใช่มาตรการที่ถูกต้องหรือว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็อยากว่า ให้มัน ถ้าว่าป้องกันก็ต้องช่วยกันหมดต่างจังหวัดอ่า ทุกคนต้องรวมด้วยใจกัน